เพื่อพวกเราทุกคนเลย มี 15 สถาบันมาให้เลือก นะครับครูเชื่อว่าหลายคนที่นั่งในนี้ อาจจะมีที่เรียนแล้ว แต่ อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ ครูชื่ออาจารย์ธีรชัยนะลูกเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชย์จำนง นะครับ ในนี้มีลูกศิษย์ครูอยู่แล้วมีคนสมัครแล้ว พาณิชย์จำนงเราจะเป็นสายบริหาร เป็นพาณิชย์เอกชนสายบริหารธุรกิจ นะครับสายบริหารก็ประกอบไปด้วยการบัญชีการตลาดคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แต่จุดเด่นของวิทยาลัยจะอยู่ ที่ค่าใช้จ่าย แต่ก่อนอื่นที่จะพูดเกี่ยวกับพาณิชย์จำนงคุณจะใช้2 นาที ที่จะพูดกว้างๆก่อนเนื่องจากเป็นวิทยาลัยแห่งแรก ตอนนี้เราเดินทางมาถึงม.3 อีก1 เดือน หนูจะจบจากที่นี่ บางคนเรียนอยู่ที่นี่ตั้งแต่อนุบาล ใจอยากจะอยู่ที่นี่ใจจะขาดแต่อยู่ต่อไม่ได้ เพราะว่าโตแล้วต้องออกไปเผชิญโลกภายนอก ฉะนั้นครูทีจะบอกอย่างนี้ลูก การตัดสินใจตอนม.3 สำคัญกว่า หลบสำคัญกว่าม.6 ไม่ใช่เรียนไปก่อนแล้วม.6 ค่อยเลือกไม่ นะครับการตัดสินใจครับถ้านักเรียนตัดสินใจไปม.4 5 6นักเรียนตั้งใจฟังนะใครตัดสินใจไปม.4 5 6เป้าหมายนักเรียนคือต้องจบปริญญาตรีเท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าตัดสินใจไปม.ปลาย นักเรียนพร้อมหรือยังกับการเรียน7 ปี ทำไมถึง7 ปีม.6 3 ปีปริญญาตรี4 ปี ฉะนั้นถ้าใครไปม.ปลาย จบแค่ม.6 ไม่ได้ต้องต่อให้จบปริญญาตรี แต่ถ้าเกิดใครไม่คิดว่าตัวเอง7 ปีนานไป วันนี้ ให้หันมามองการเรียนสายอาชีพคือปวช หนทางข้างหน้าจบปริญญาตรีเหมือนกันลูก ฉะนั้นต้องคิดดีๆคนที่จะไปม.ปลายมี3 ข้อ 1 ต้องเรียนเก่ง 2 ต้องมีฐานะค่อนข้างดีเพราะว่าจบม.6 คุณต้องต่อมหาลัย 3 ต้องพร้อมเรียนยาว7 ปี ถ้าใครไม่มี3 ข้อนี้ มองสายอาชีพ นะครับวันนี้ก็มีสายอาชีพเยอะแยะมากมาย โบชัวทุกวิทยาลัยนักเรียนต้องเก็บ เพราะถ้านักเรียนไม่เก็บไปถึงมือผู้ปกครอง วันนี้คุณลืมหมดแล้ว นะครับฉะนั้นวันนี้ฝากไว้ด้วยเป็นวันสำคัญ ครูในฐานะที่เป็นวิทยาลัยเอกชน แห่งหนึ่ง สำหรับพาณิชย์จำนงนั้นเปิดมา3 ปีแล้ว ตอนนี้การเดินทางสะดวกมากเพราะว่ามีรถไฟฟ้า ของเราค่าเทอมจุดเด่นอยู่ที่ค่าเทอมนะลูก ค่าเทอมเทอมละ 2,580 วันนี้ หลบวันนี้มีทุนมาให้ ถ้าใครได้รับทุนเรามีโควต้า 5 คน ถ้าได้รับทุนจะเสียเทอมละ 1,000 บาท 3 ปี สวัสดิการรัฐบาล ชุดนักเรียนเราแจกให้ปีละ2 ชุด สมุดหนังสือแจกให้ทุกเทอม ไปทัศนศึกษาไม่เสียค่าใช้จ่ายเรียนคอมพิวเตอร์ไม่เสียค่าใช้จ่าย ฝากพาณิชย์จำนงไว้เป็นทางเลือก บูธอยู่ด้านหลังเดี๋ยวตอนบ่ายพบกันขอบคุณครับ
นักเรียนปรบมือนะครับ ครับสำหรับวิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชย์จำนงพาณิชยการจำนงนะครับจากอาจารย์ธีรชัยคำดำนะครับขอบพระคุณมากนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ